สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมทวีศักดิ์กับ Telescope Channel นะครับนานแล้วเนาะที่เราไม่ได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะตั้งแต่ทริปของห้วยขาแข้งนะครับเนื่องจากว่าแต่ละคนก็ต่างติดภารกิจนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเราก็เลยรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินทางมาที่นี่เลยครับข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็คืออุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับเราก็เดินทางกันแต่เช้านะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยจะโด่งดังเรื่องของผีเสื้อแต่ว่านกเนี่ยนะครับก็มีอยู่หลายชนิดเหมือนกันนะครับมากกว่าสองร้อยชนิดในเพจของอุทยานนะครับเพียงแต่ว่าเที่ยวนี้นะครับเราจะเจอนกอะไรบ้างเนี่ยคงต้องไปลุ้นดูกันนะครับเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆไปพร้อมกันเลยครับ ครับและจุดนัดพบจุดแรกของเรานะครับก็คือที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยของปั๊มพีทีที่บางคล้านี่เองนะครับพวกเราก็เลยแวะมาเติมกาแฟนะครับเติมน้ำตาลกันนะฮะส่วนเพื่อนๆก็อยู่ข้างในครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักว่าทริปนี้นี่มีใครบ้างนะครับมาด้วยกันเลยครับ ครับอ่าคนแรกเลยพี่จุ๋มครับที่มากับเราแล้วก็ก็จะมีแม่ของโอ๊ตนะครับแล้วก็มีแฟนของโอ๊ตด้วยแล้วก็ special guest today Ligia from China ครับไปมาทริปกับพวกเราด้วยนะครับส่วนพี่พลไปห้องน้ำเดี๋ยวยังไงค่อยไปเจอกันที่ที่ที่ปางสีดาก็ได้ครับ อุทยานแห่งชาติปางสีดาเนี่ยนะครับเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ของประเทศไทยมีพื้นที่ประมาณนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่หรือประมาณสัก แปดร้อยสี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะครับครอบคลุมท้องที่อำเภอตาพระยาอำเภอวัฒนานครอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ครอบคลุมอยู่สองจังหวัดยังเป็นหนึ่งในห้านะครับของผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะฮะที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่สองของประเทศไทยนั่นเองครับครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติปางสีดาแล้วนะครับจุดแรกที่เราจะต้องมาเช็คอินก็คือ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับก็ต้องมาลงทะเบียนนะฮะแล้วก็ที่นี่เองเนี่ยนะครับสมชื่อกับปางสีดาจริงๆนะมีผีเสื้อเยอะมากนะครับทั้งตัวในอาคารเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะมี คู่มือการดูผีเสื้อไว้แจกฟรีนะครับเล่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าแล้วแต่จังหวะนะครับถ้าหมดก็จะไม่ได้แล้วก็จะมีแผ่นพับแบบนี้ให้นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเอาพาสปอร์ตอุทยานเนี่ยมาประทับตาที่นี่ได้นะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเช็คอินพอดีช่วงนี้เราเราพักที่บ้านพักนะครับซึ่งทริปนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะฮะว่ามีจะเจอนกอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเนี่ยมาเที่ยวนี่แหละมาลุ้นนะครับก็ไปดูด้วยกันเลยครับ ครับเช้าวันที่สองของทริปนี้แล้วนะครับพวกเราจะได้ยินเสียงนกร้องเสียงดังเลยนะฮะตอนนี้ยังเพิ่งจะตีห้าครึ่งเองแล้วก็ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ใต้ถุนบ้านนะครับบ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งของอุทยานแห่งชาติปางสีดา เมื่อวานเนี่ยเรามาถึงที่นี่ประมาณสักเกือบเกือบประมาณสักบ่ายสามนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนเนาะแล้วก็ขึ้นไปดูตรงโป่งผีเสื้อนะครับ เมื่อวานไม่ค่อยเจอนกอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผีเสื้อเนี่ยเยอะจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้เราก็เลยแผนว่าจะไปจุดชมวิวเพื่อที่จะไปดูนกแล้วก็ที่นั่นเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่ามีพวกไก่ฟ้านะครับก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันของเรานะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพื่อนๆไปพร้อมเราเลยแล้วกันเนาะมาแล้วก็มาช่วยกันลุ้นนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะเจอของดีของเด็ดไหมนะครับไปดูกันเลยครับ ครับในที่สุดเราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับระยะทางประมาณยี่สิบห้ากิโลจากที่ทำการเนี่ยนะครับมาจนถึงตรงนี้เนี่ยเราใช้เวลาประมาณสัก สองชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าอันนั้นก็คือรวมกับที่เราจอดดูนกแล้วก็ข้างหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าหุบสะโมงนะครับ หุบเขาห้วยสะโมงตรงนี้จะเป็นแหล่งป่าต้นน้ำลำธารของห้วยสะโมงซึ่งก็จะไหลลงไปที่ เป็นเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำปราจีนบุรีด้วยนะครับซึ่งตรงนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ก็จะมีขี้ช้างอยู่เป็นระยะยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะน่าจะเป็นเมื่อคืนนี้เองนะครับแล้วก็เดี๋ยว คงจะสำรวจอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพนกเก็บภาพสัตว์ป่ามาฝากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น blue ear แหละ เพราะว่าน้อยครั้งที่แบบนกมันจะ
อืม แต่มันมีสามสปีชีส์ไง
มา
เนี่ย
อืม
พันธุ์ใหม่เอ้ยไม่ใช่พี่
บุย
ตัวใหม่
อืม confirm ใช่ปะ
วงไว้ด้วย confirm
confirm by อโอ๊ต
I don't know. It's it's very quick and a lot of trees <laughs> in between blocking my view. I don't know.
I I understand มื้อเช้าของเรานะครับก็จะมีไม่ใช่สุกี้นะฮะจริงๆคือสเต็ก <laughs> แล้วก็เอามาอุ่นนะครับ แล้วก็จะมีกาแฟ
อยู่ไหมแม่
แล้วก็จะมีขนมปังนะครับ ทาด้วยนูเทลล่า
มัน มันจะต่อยไหม
ครับแล้วก็จะมีสต็อกอีกก็คือเป็นทูน่านะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราแวะพักนะครับก็คือลานกลางเต็นท์กมยี่สิบนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเราผ่านตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่จุดชมวิวที่กมยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ไปดูนกที่นู่นเนาะแล้วขากลับเราเราแวะมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ชอบแบบลุยๆหน่อยนะฮะ แนะนำที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยนะครับ มาที่นี่ก็คือเงียบสงัดจริงๆนะฮะ แต่ว่าก็จะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติสุดๆเลยเหมือนกัน และที่สำคัญนะครับ ที่นี่ก็จะมีโป่งผีเสื้อ ซึ่งผีเสื้อนี่ก็อลังการละลานตาจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เอง มาด้วยกันเลยครับ โป่งผีเสื้อที่ผมว่านะครับ เห็นผีเสื้อไหม เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็น่าสังเกตก็คือเขาจะอยู่เป็นกลุ่มๆ คือสีไหนก็จะอยู่เกาะเป็นกลุ่มอะฮะ จะไม่ปนกัน แปลกเนาะ ก็จะมีสีออกคล้ำนิดนึงนะฮะ จริงๆตัวเขาจะลาย แล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็สีเหลืองนะครับ เขาจะอยู่เป็นกลุ่มๆ เยอะแยะมากนะฮะ แล้วก็จริงๆข้างในจะมีอีกโป่งหนึ่งนะฮะ แต่ผมคิดว่าสภาพก็ไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบดูผีเสื้อนะครับ แนะนำที่นี่เลยครับเราดูนกมาสองวันแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเราจะกลับนะครับต้องยอมรับนะพี่จุ๋มว่าที่นี่เนี่ยผีเสื้อเนี่ยเยอะมากจริงๆเนาะมีความ
ครับถือเป็นจุดเด่น
มีความโดดเด่น
ใช
เรื่องผีเสื้อนี้แบบโอ้โหแบบอลังการมากเลย
่ ครับใช่ ยอมรับเลย
ครับ แต่ว่านกเราก็เจออยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้อยากจะถามพี่จุ๋มนิดนึงในฐานะที่เป็นคนที่ดูนกมา มามานานนะครับ ก็เป็นผู้รู้ผู้หนึ่งใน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 วงการดูนก
ครับ
พี่จุ๋มว่าที่เนี่ยที่ปางสีดาเนี่ยมีนกอะไรที่น่าสนใจที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆเราฟังบ้างไหมครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวที่น่าสนใจเนี่ยผมผมผมมองเป็นเรื่องของเป็นนกขุนทอง
ครับ
หรือ Common Hill Myna
อ๋อ อ่าครับ
ซึ่งปกตินกขุนทองเนี่ย มันจะเป็นนกประจำถิ่น
อ่าครับ
ที่เราพบได้บ่อยมากเลย
เนาะปกติก็เจอ
ใช่ครับ
ครับบางคนก็ไปเลี้ยง อ่าทำไมถึงมีอ่ะมันน่าสนใจอ่ะพี่จุ๋มลองเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ คือเวลาผมไปไปไปเที่ยวป่าดูนกหลาย ๆ ที่เนี่ย
ครับ
ผมกลับไม่ค่อยเจอเขานะ
ในธรรมชาติ
ใช่
อ๋ออ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
แต่แต่แต่วันเนี้ยเรากลับเจอเขาถึงสองตัว
อ่าครับ
น่าจะเป็นเป็นเป็นนกที่จับคู่กันเป็นผัวเมีย
อ่าน่าจะเป็นผัวเมียกัน
สันนิษฐานอย่างนั้นนะครับคือเขามีความสนใจตรงที่ว่าเขามีแหล่งแพร่กระจายเนี่ยกว้างขวางมาก
ครับ อืม
เขาเลยมีชนิดย่อยเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีชนิดมากถึงแปดชนิดย่อย
โอ้อ่าฮะ
แต่ในประเทศเราประเทศไทยเราเนี่ยเราพบได้สองชนิดย่อย
ครับ
นะครับ ชนิดย่อยที่หนึ่งก็คือว่านกขุนทองพันธุ์เหนือ
อืมฮึ
และนกขุนทองพันธุ์ใต้
ครับ
โดยที่ถ้าดูจากลักษณะ ภายนอกทางกายภาพเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันสังเกตดูได้ค่อนข้างยาก
อืมฮึ
โดยที่นกขุนทองพันธุ์ใต้เนี่ยจะมีตัวที่ใหญ่กว่าพันธุ์เหนือเล็กน้อยนะครับ
อ่าครับ ครับ
แต่จุดที่สังเกตได้ง่ายสุดก็คือว่าให้สังเกตที่เหนียงที่หัว
ที่เป็นที่เป็นแผ่นเหลืองๆ
ใช่ครับ
อ่าครับ
ซึ่งเป็นเป็นหนังอ่อนสองชิ้น
อ่าฮะ
ชิ้นแรกเนี่ยเป็นหนังที่ห้อยออกมาจากใต้ตา
ครับ
แต่ชิ้นหนึ่งก็คือว่าห้อยจากท้ายทอยลงมา
อ่าอ่า
ซึ่งชิ้นที่ท้ายทอยเนี่ยจะยาวกว่า
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นพันเหนือเนี่ยสองชิ้นเนี่ยส่วนล่างของชิ้นเนื้อเนี่ย
อ่า
เขาจะต่อเนื่องเป็นชิ้นเดียวกัน
อ๋อ
นะครับ
เหรอฮะ
แต่ถ้าพันใต้เนี่ยหนังอ่อนสองชิ้นเนี่ยเขาจะไม่ต่อเนื่องกัน
อ๋อมันจะแยกกัน
ทำให้แยกเห็นเป็นสองชิ้น
อ๋อผมผมเชื่อว่าคนที่ดูดู
นะ
คือหมายถึงอาจจะเลี้ยงหรือเคยดูนกเนี่ยนะครับน่าจะคุ้นเคยกับไอ้แผ่นเนี้ยแต่ผมผมผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมันมีแยกกับมันมีต่อกัน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ฮะฮะอ่ะเชิญเชิญต่อครับพี่
คือมัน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 เป็นสิ่งเล็กน้อยบางทีเราเราอาจจะไม่ไม่สังเกตนะครับอ่า
อ่าครับครับอ่าฮะ
ทีนี้เขาบอกว่านกชนิดนี้เนี่ยเขาชอบอยู่เป็นคู่
อืม
แล้วก็เชื่อกันว่าเนี่ยเมื่อจับคู่กันแล้วเนี่ยเขาก็จับคู่กันตลอดชีวิต
อ๋ออ่าอ่าผัวเดียวเมียเดียว
นะครับ แต่ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นนอกฤดูผสมพันธุ์เนี่ยนกแต่ละคู่เนี่ยเขาก็จะอยู่รวมฝูงกันฝูงเล็กๆสักสิบถึงสิบสองตัว
อ่าครับ
แล้วก็เป็นนกที่กินอาหารได้หลากหลายมาก
อืมฮึอืมฮึ
กินทั้ง ผลสุกของไทรของหว้า
อ่า ครับ อ่าฮะ
กินสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้ด้วยนะครับ
อ่า
ก็พวกหนอนแมลงกิ้งก่า
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แถมยังชอบกินน้ำหวานด้วย
อ๋อ
นะครับจากดอกงิ้วดอกทองหลาง
เหรอฮะ อ๋อ
นะครับ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอาหารการกินเนี่ยเขาจะมีความหลากหลายมากเลยนะครับ
ครับ
ช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเขาเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ประมาณเดือนกันยาถึงมิถุนา แล้วก็เป็นเขาจะวางไข่ไว้ในโพรงตามธรรมชาตินะครับ
อืม ครับ อ๋ออันนี้คือคือรายละเอียดของนกขุนทองที่พี่จุ๋มมองว่าเออมันน่าสนใจที่จะเล่าให้เพื่อนๆเราฟังเออจริงๆผมก็เพิ่งรู้นะครับ
ครับ ครับ
<laughs> ว่าไอ้แผ่นเนี้ยมัน มันแตกต่างกันจริงๆ คือเราก็รู้ว่าเออนกขุนทองเนี่ยมันจะมีแผ่นเหลืองๆนี่แหละนะครับอยู่อยู่แต่ไม่รู้ว่ามันติดกันแล้วก็แยกกันด้วยก็คือเขาก็จะเป็นสองชนิดย่อยอย่างที่พี่จุ๋มว่ามา
อืม อ่าฮะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับหมายถึงที่ดูนกอยู่แล้วเนี่ยลองสังเกตอีกนิดนึงนะครับก็จะดูก็จะรู้เรื่องนะครับก็จะรู้ว่าเออมันมีมันมีรายละเอียดที่จะทำให้เราศึกษาได้อีกเนาะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับก็อาจจะมาที่นี่ก็ได้นะครับอุทยานแห่งชาติปางสีดาหรือว่าส่วนใหญ่นกขุนทองก็น่าจะกระจายทั่วประเทศอย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่นะครับก็ลองลองศึกษาลองลองสังเกตดูนะครับแล้วก็ลองแยกแยะหรือคอมเมนต์มาดูก็ได้ว่าเราไปเจอแบบเนี้ยอย่างพี่จุ๋มว่าเนี่ยที่ส่วนไหนของประเทศไทยบ้างนะครับในคอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับส่วนวันนี้ก็คงจะคุยกันแค่นี้พี่จุ๋มส่วนว่าเราจะเอาเรื่องรายละเอียดของนกที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นนกชนิดไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็เราดูในคลิปถัดๆไปนะครับว่าเราจะไปทำคลิปแบบนี้ที่ไหนบ้างนะครับก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม สวัสดีครับ
เล่มนี้ห่วงจังเลยนะพี่
ไม่ได้ห่วงครับ แต่ว่าห้ามใครหยิบเด็ดขาดเพราะเขียนชื่อไว้แล้ว
เล่มนี้ยัง เล่มนี้ได้มาได้ยังไงครับพี่
ก็วันที่เราลงทะเบียนที่อ่าที่ทำการนะครับ ก็เราตอนแรกเรานึกว่าเขาเอามาโชว์เพราะว่าทำเป็นปกแข็งอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็ข้างในก็พิมพ์สีสี แต่ปรากฏว่าเท่าที่ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าแจกฟรี นะครับเราก็เลยรีบหยิบเลยนะครับแล้วก็ ลงช่วงลงชื่ออะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้ห่วงแต่ห้ามห้ามห้ามหยิบครับ
มันเหลือเหลือเหลือไม่กี่เล่มนะพี่นะ
ถูกครับก็เราได้สามเล่มสุดท้ายเนาะโอกาสหน้าถ้าใครมาได้ถ้าเขาทำเพิ่มเข้ามาใหม่ก็ถือว่าโชคดี